เป็นช่วงที่เวลาน้ำลงจะสร้างจินตนาการไปต่างๆนานานะครับไปความทุกข์ไปกับทะเล ในผับก็เช่นกันมีรักแท้อยู่แล้ว แต่กลับรักษา บ่ายแก่ๆช่วงเวลาเย็นใกล้ค่ำอย่างนี้ครับ เราจะคิดถึงพระอาทิตย์ตกดินครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลายสถานที่ที่มีพระอาทิตย์ตกน้ำอย่างที่ขึ้นชื่อกันทางใต้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพ บรรยากาศสวยงามครับ วันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่หาดชาญดำริจังหวัดระนองกันครับ สองข้างทางที่ผ่านทิวทัศน์สวยงามครับ จะมีสวนปาล์มมีบ้านเรือน ส่วนมากจะเป็นวิถีชีวิตชาวประมงท้องถิ่นเขตประมงน้ำตื้น แล้วก็มีร้านอาหารร้านทะเล มีที่พักสระว่ายน้ำขนาดเล็กอยู่ริมชายหาดสวยงามมากครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกน้ำแล้วนะครับ มาทันเวลาที่จะเก็บภาพสวยงามเอาไว้ เป็นช่วงที่เวลาน้ำลงพอดีนะครับ บรรยากาศของเวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำแบบนี้นะครับ หลายคนที่มาเดินพักผ่อนก็จะสร้างจินตนาการไปต่างๆนานานะครับ มีบางคนเคยพูดว่าทะเลไม่เคยหลับและผับไม่เคยปิด หลายคนครับที่สมหวังในความรักก็จะมาเที่ยวทะเล และอีกหลายคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักก็มานั่งดูคลื่นปล่อยความทุกข์ไปกับทะเล ในผับก็เช่นกันครับมีความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาก็มาฉลองกันในผับ และบางคนที่ผิดหวังก็มาดื่มให้กับความผิดหวังอยู่ในผับเหมือนกัน ดังนั้นทะเลไม่มีวันหลับและผับไม่มีวันปิดครับ
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีบางคนบอกว่า รักแท้ไม่มีอยู่จริง บางคนบอกว่ามี จริงๆแล้วบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเดินทางตามหารักแท้ ในขณะที่บางคนมีรักแท้อยู่แล้ว แต่กลับรักษาเอาไว้ไม่ได้
ค่ะแล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินค่ะนี่ก็คือหาดชาญดำริอำเภอเมืองระนองนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่ามีสะพานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงสุดสะพานนะคะ มองตรงไปตรงนู้นนี่จะเป็นเหมือนหมู่บ้านใช่ไหมคะ แล้วก็มีอาคารมีนู่นนี่นั่นอยู่เกาะตรงนั้นละค่ะ ที่คนไทยเราจะเรียกว่าเกาะสองนะคะ แต่จริงๆแล้วเกาะสองตรงนั้นนะคะ มันไม่ใช่เกาะค่ะ มันเป็นพื้นแผ่นดินใหญ่นะคะ ของประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเราเองนี่นะคะ ตรงที่เราเรียกว่าเกาะสองนี้นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นชื่ออาจจะเพี้ยนมาจากภาษาพม่าที่อ่านโกเตาประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถที่จะเดินทางเชื่อมไปยังมาริตนาวสีไปจนถึงย่างกุ้งได้เลยนะคะ จากทริปเขาฝาชีนะคะทำไมญี่ปุ่นจึงมาทำสงครามนะคะ เพื่อมายึดตรงวิกตอเรียพอยต์ตรงนี้นะคะ เพื่อว่าเป็นจุดเชื่อมค่ะ จุดเชื่อมแผ่นดินใหญ่สู่แผ่นดินใหญ่นะคะ ซึ่งตรงจุดเชื่อมนี้นะคะ ตรงวิกตอเรียพอยต์นี่ก็คือจุดที่ญี่ปุ่นนะคะ เดินทางไปพม่านะคะ ไปยังกองทัพอังกฤษนะคะ ซึ่งยึดครองพม่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นชัยภูมิที่ดีนะคะ เพื่อเดินทางต่อนะคะ ก็นับว่าญี่ปุ่นก็ฉลาดนะคะ ค่ะ แม้จะมีชัยภูมิที่ดีนะคะ แต่สุดท้ายญี่ปุ่นก็ไปไม่ถึงฝันค่ะ เพราะว่ากองทัพอังกฤษนะคะ ได้ส่งเครื่องบินนะคะ มาโจมตีทางอากาศค่ะ ตรงไหนคะ ตรงที่คลองละอุ่นค่ะ ที่ญี่ปุ่นสร้างเส้นทางรถไฟนะคะ สุดท้ายมาหยุดอยู่แค่คลองละอุ่นค่ะ แล้วก็ไม่นานค่ะ ญี่ปุ่นก็แพ้สงครามโลกครั้งที่2ก็เลยสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันจริงๆด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
หาดชาญดำริ จุดพระอาทิตย์ตกดิน
เหรอจังหวัดอะไร
จังหวัดระนอง
เหรอระนองน่าอยู่ไหมคะ
น่าอยู่ แล้วลองสาวระนองน่ารัก
<laughs>
ไม่อยาก
นี่พูดจาดี <laughs> เดี๋ยวมาดูวิวพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ที่หาดชานดำริว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความสวยงามของพระอาทิตย์ตกน้ำหรือว่าตกดินมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าเรามาในช่วงเวลาไหนของชีวิต และเรามากับใครครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปกับสาระดีๆจาก PSP Channel ซีรีส์ 13 ตอนไประนองเที่ยวไหนดี ตอนต่อไปจะนำเสนอสิ่งอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับ